iOS นะครับ อัปเดต patch หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็น patch เดียวกับ หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด ของ Android นะครับ ก็จะมีการตกแต่งนะครับ Accessory เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมี Accessory เข้ามานะครับ มีปรับแต่งสีภายในนะครับ มีพวกเบาะนะครับ จี พี เอส อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในอัปเดต หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด ของ Android ที่ผมทำคลิปไว้นะครับ ก็จะมีพวกไฟไซเรนอะไรด้วยนะครับนี่ แล้วก็จะมีรถใหม่นะครับ รถใหม่เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยนะ ก็จะเป็นรถทางฝั่งของอเมริกันนะครับคันนี้นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ iOS เนี่ยจะเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงตรง Send to Work นะครับ ถ้า iOS เนี่ยปกติ มันจะให้ใช้ทองกับดูวิดีโอนะครับ patch เก่านะ แต่ว่า patch เนี้ยเขาเปลี่ยนเป็น Send to Work นะครับ สามารถ Send to Work ได้ ห้า ครั้งฟรีต่อวันนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องใช้ทองหรือว่าดูวิดีโอนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงทางส่วนของออนไลน์นะครับอ่าออนไลน์เนี่ยก็สามารถแข่งรถแล้วได้เงินนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยได้ สองพัน นะครับ อันดับสองได้ หนึ่งพัน อันดับสามได้ ห้าร้อย อะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่ตรงนี้นะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับแพทนี้ได้ที่คลิปอัปเดต หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ที่ผมทำไว้ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า